ในโอกาสสภากาชาดไทย ได้กำหนดจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ สามสิบ มีนาคม ถึง เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ขอเชิญเยี่ยมร้านขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ซึ่งตั้งอยู่บริเวณแยกสวนมิสกวัน ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพมหานคร จัดให้มีการเล่นเสี่ยงโชค โดยวิธีการสอยกาลปะพฤกษ์สอยดาว เพื่อลุ้นรางวัลใหญ่ อาทิ โทรทัศน์สี ตู้เย็น เครื่องซักผ้า และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย รวมทั้งจำหน่ายสินค้า และสามารถเลือกซื้อสินค้าราคาถูกมากมายเลยนะครับ ในร้านหนึ่งนิคมหนึ่งผลิตภัณฑ์ รายได้ทั้งหมดจะนำขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย แล้วพบกันนะครับ